สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ แปด กันเป็นเรื่องฟังก์ชันลอการิทึมโอเคไหมเป็นเรื่องของฟังก์ชันลอการิทึมตามบทนิยามเนี่ยเขาบอกว่าฟังก์ชันลอการิทึมเนี่ยมันก็คือฟังก์ชัน แต่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของฟังก์ชันที่เป็นคู่อันดับ x y เหมือนกัน ที่โดเมนเนี่ยจะเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มบวก และก็ range จะเป็นสมาชิกของจำนวนจริง ซึ่งสมการของมันจะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ log x ฐาน a นะครับเวลาอ่านนะ เราจะอ่านว่า log x ฐาน a a เนี่ยคือฐานเห็นไหมครับ อันนี้เรามาเขียนขยายความตรงนี้ดูก่อน log x ฐาน a เราจะเรียกแบ่งเป็นสีแล้วกัน แบ่งเป็นสีแล้วกันอ่ะ log x a ใช่ไหมครับ a ที่ห้อยอยู่เนี่ย เราจะเรียกมันว่าฐานใช่ไหมครับ a เนี่ยเราจะเรียกมันว่าฐาน log x ฐาน a เห็นไหม log x ฐาน a ซึ่งฐานของมันเนี่ยจะต้องมากกว่าศูนย์เห็นไหมฐานของมันหรือ a เนี่ยจะต้องมากกว่าศูนย์และจะต้องไม่เป็นหนึ่งเห็นไหมครับฐานจะต้องมากกว่าศูนย์และจะต้องไม่เป็นหนึ่งเช่นอาจจะเป็น log log ห้าฐานเก้าหรือ log x ฐาน a หรือ log แปด x ฐานสามก็ได้เห็นไหมครับหรือ log สิบห้าฐานสิบแบบนี้ก็ได้เห็นไหมครับซึ่งโดยปกติแล้วส่วนใหญ่ถ้าฐานเนี่ยเราจะเขียนกำกับไว้เสมอแต่ถ้าสมมุติว่าแล้วเราไม่เขียนฐานกำกับล่ะเป็น log log ห้าแบบนี้ล่ะหมายความว่าอะไรอ่ะเป็น log นี่ log สิบห้าแบบนี้ถ้าไม่เขียนฐานแบบนี้จะหมายความว่าอะไรถ้าเราไม่เขียนฐานแบบนี้จะหมายความว่าฐานของมันจะเป็นสิบเสมอโอเคไหมครับฉะนั้นถ้าฐานของ log เป็นสิบเราจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้โอเคไหมครับเราจะเขียนฐานตรงนี้หรือไม่เขียนก็ได้อันนี้ก็หมายความว่าเป็น log สิบห้าฐานสิบได้เหมือนกันหรือ log สิบห้าฐานสิบก็ได้เห็นไหมอันนี้คือตัวเดียวกันเห็นไหมครับอ่ะทีนี้ทีนี้ฟังก์ชันลอการิทึมเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันผกผันกับฟังก์ชัน exponential เห็นไหมครับฟังก์ชัน exponential กับฟังก์ชันลอการิทึมเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันผกผันกันซึ่งฟังก์ชัน exponential ก็จะอยู่ในรูปสมการของมันก็จะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ a ยกกำลัง x ซึ่ง a เนี่ยจะต้องมากกว่าศูนย์แล้วก็ไม่เท่ากับหนึ่งเหมือนกันถูกไหมดังนั้นจากความสัมพันธ์ของทั้งสองเนี่ยเราสามารถเขียนความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y เขียนให้อยู่ในรูปของสมการ log กับสมการ expo ได้ก็คือจะเป็น y เท่ากับ log x ฐาน a อันนี้คือเขียนให้อยู่ในรูป ลอการิทึมแต่ถ้าเราต้องการที่จะเขียนให้อยู่ในรูปของเราอยากเขียนมันให้อยู่ในรูปของ ฟังก์ชัน exponential เราก็เขียนยังไงครับ ถ้าให้พูดง่ายๆเลยก็คือเราจะเอาฐาน ฐานเนี่ยฐาน ตบขึ้นไป เป็นฐานของอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมตบขึ้นไปยังไงหมายถึงเราก็จะได้เป็น a ตบขึ้นไป ตบจากข้างล่างรู้ไหม y ก็จะกลายเป็นเลขชี้กำลัง เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ x เห็นไหมก็จะกลายเป็น x เท่ากับ a ยกกำลัง y นี่ไง x เท่ากับ a ยกกำลัง y เห็นไหมครับ วิธีการเปลี่ยนจาก log สมการ log เป็นสมการ exponential เห็นไหมก็แค่เอาฐานตบขึ้นไปเป็นฐานของเลขชี้ของเลขยกกำลัง เห็นไหมครับ และส่วน log ก็ตัดทิ้งไปเลย เห็นไหม x ก็อยู่คงอยู่เหมือนเดิม ถัดมาแล้วถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเลขยกกำลังให้เป็น log อยู่ในรูปของลอการิทึมล่ะ ก็คล้ายๆกันครับ เอาฐานเนี่ย a เนี่ย ตบมาขึ้นมาเป็นฐานของ log อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมเอา a ยกเอา a ย้ายกลับมา a ที่เป็นเลขยกเป็นฐานของเลขยกกำลังย้ายกลับมาเป็นฐานก็จะกลายเป็น log x ฐาน a เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ y เห็นไหม y จะอยู่ข้างบน จากอยู่เป็นเลขชี้กำลังก็ตกลงมาเป็นเลขปกติเห็นไหมครับ เห็นไหมนี่ อันนี้คือเราสามารถเขียนสมการที่เป็นอ่าลอการิทึมกับ exponential เนี่ยสลับไปสลับมาได้โอเคไหมครับ อันนี้เราสามารถเขียนจาก log ก็เปลี่ยนเป็นเลขยกกำลัง แล้วเปลี่ยนเป็น expo จาก expo เปลี่ยนเป็น log ได้ เราสามารถเขียนสลับสลับกันได้ ทีนี้สิ่งที่อยากจะให้ทุกคนรู้ก็คือและเข้าใจทำความเข้าใจกับมันก็คือสมบัติของลอการิทึมเขาบอกว่าเมื่อ a m n เนี่ยเป็นจำนวนจริงบวก และ a เนี่ยจะต้องไม่เท่ากับ หนึ่ง และ x เนี่ยเป็นจำนวนจริงใดๆก็แล้วแต่เห็นไหมครับอันดับแรกเลยก็คือ <coughs> สมบัติของมันข้อที่ หนึ่ง ก็คือ log m คูณ n ฐาน a log m คูณ n ฐาน a จะมีค่าเท่ากับ log m ฐาน a บวกกับ log n ฐาน a เห็นไหมฮะผลคูณ log นี่ถ้าท่องง่ายๆก็คือผลใหญ่ไปหน่อย ผล เขียนไม่สวย ผล คูณ log เท่ากับผลบวก log เห็นไหมครับ นี่ไงผลคูณ log log ผลคูณอ่ะพูดผิด log ผลคูณมันต้องเป็น log ผลคูณ log ผลคูณ เท่ากับผลบวก log เห็นไหมครับ log บวก log เห็นไหมเช่นเดียวกันครับ log ผลหารนี่ log ผลหาร เท่ากับผลต่าง log เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองนี่ก็จะคล้ายๆกันเห็นไหม log m คูณ n ก็จะเท่ากับ log m บวก log n นั่นแหละ แต่ว่าฐานก็คือตัวเดียวกันเป็น a เหมือนกันเห็นไหมในขณะเดียวกัน log m ส่วน n ฐาน a ก็จะเขียนให้อยู่ในรูปสมบัติอีกรูปหนึ่งก็คือเป็นผลต่าง log ก็คือ log m ฐาน a ลบกับ log n ฐาน a เห็นไหมครับคูณกันก็คือผลบวก หารกันก็คือผลต่างเห็นไหมดังนั้นเราสามารถเอา log ลบกันเนี่ยก็เขียนให้อยู่ในรูปของ log ตัวเดียวได้ก็คือ log m ส่วน n log สองตัวบวกกันอยู่เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ log ตัวเดียวได้ก็คือ log m คูณ n เห็นไหมครับอันนี้คือสมบัติข้อที่หนึ่งกับข้อที่สอง ถัดมาสมบัติข้อที่สามครับสมบัติข้อที่สามก็คือ log m ยกกำลัง n ฐาน a เลขยกกำลังที่อยู่ข้างบนเนี่ยเราสามารถ ตบมันลงมาอยู่ข้างหน้าได้เห็นไหมจากอยู่ข้างบนใช่ไหมเราก็ ตบมันลงมาอยู่หน้า log ได้ก็จะเป็น n คูณ กับ log m ฐาน a เห็นไหม n คูณกับ log m ฐาน a เห็นไหมซึ่ง n อาจจะเป็นตัวเลขอะไรก็ได้เห็นไหมครับเห็นไหมซึ่ง n อาจจะเป็นตัวเลขอะไรก็ได้ยกตัวอย่างเช่น log สองอ่า log อ่า log แปดแล้วกัน log แปดฐานสิบ ซึ่งแปดเนี่ยมันคือเท่าไหร่ครับ log แปดมันคือสองยกกำลังสามถูกไหมฐานสิบเหมือนเดิมถูกไหมซึ่งเราสามารถเอาสามเนี่ย ตีกลับมาอยู่ข้างบนถูกไหมเอาตบลงมาอยู่ข้างหน้าได้ก็จะกลายเป็นสามคูณกับ log สองฐานสิบแบบนี้ก็ได้กดเครื่องคิดเลขแล้วก็จะได้คำตอบที่เท่ากันเห็นไหมครับกดเครื่องคิดเลขมาแล้วก็จะได้คำตอบเท่ากันเห็นไหมครับ ซึ่งข้อที่สามเนี่ยมันจะคล้ายกับข้อที่ ข้อที่สิบเอ็ด นี่คล้าย คล้ายกับข้อสามเห็นไหมแต่ว่าเขียนห่างไปนิดนึงซึ่งถ้า มันเป็นตัวเลขด้านหลังนี่เห็นไหม แล้วยกกำลัง n อยู่ข้างบนเราสามารถที่จะตบลงไปข้างหน้าถูกไหมแต่ในขณะเดียวกันถ้าฐานมันติดเลขยกกำลังล่ะครับ a ยกกำลัง n เราก็สามารถตบได้เหมือนกันแต่ว่าตบลงไปมันอยู่ข้างล่าง ตบลงไปก็เป็นในลักษณะของตัวส่วนแบบนี้เห็นไหมตบลงไปก็จะเป็นในลักษณะของตัวส่วนเป็นจาก n ก็เป็นหนึ่งส่วน n เห็นไหมครับตัวอย่างเช่น log เก้า อ่ะ log สามแล้วกัน log สามฐานเก้ามันก็คืออะไรครับ log สามฐานสามยกกำลังสองซึ่ง เลขยกกำลังตรงนี้เลขยกกำลังสองตรงนี้ สามารถ ตบขึ้นไปข้างหน้าล็อกได้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับจะกลายเป็น เศษหนึ่งส่วนสองคูณกับอะไรครับคูณกับล็อก สามฐานสามโอเคไหมอันนี้คือลักษณะของสมบัติข้อที่สิบเอ็ดโอเคไหมครับอันนี้คล้ายกับ คล้าย ข้อสิบเอ็ด โอเคไหมครับถัดมาข้อที่สี่ครับข้อนี้ใช้ใช้เยอะมากก็คือ log a ฐาน a จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอ log สิบฐานสิบก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง log ห้าฐานห้า มีค่าเท่ากับหนึ่ง log แปดฐานแปดก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง log ยี่สิบฐานยี่สิบก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอ ถัดมาข้อที่ห้าครับ ข้อที่ห้าเขาบอกว่า log หนึ่งฐานอะไรก็ตามจะมีค่าเป็นศูนย์ log หนึ่งจะมีค่าเป็นศูนย์เสมอ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอเราเปลี่ยนจากเลข log เนี่ยให้อยู่ในรูปของ expo ก็จะกลายเป็นอะไร ก็จะกลายเป็นหนึ่งเท่ากับ a ยกกำลังศูนย์เห็นไหมอะไรที่ยกกำลังศูนย์ก็มีค่าเป็นหนึ่งเสมอ ฉะนั้น log หนึ่งก็เลยมีค่าเท่ากับศูนย์เห็นไหมครับ อันนี้คือข้อที่ห้า ถัดมาข้อที่หกครับ a ยกกำลัง log m ฐาน a เห็นไหมถ้ายกกำลังแบบนี้ ฐานของเลขยกกำลังกับฐานของ log ถ้ามันยกกำลังซ้อนกันอยู่แบบลักษณะนี้ ฐานของเลขยกกำลังกับฐานของ log เป็นตัวเดียวกัน เราสามารถที่จะพูดง่ายๆคือเราสามารถที่จะตัดมันทั้งก้อนและให้เหลือแค่ m ตัวเดียวเลยก็ได้ ตัวอย่างเช่น log สิบห้าฐานสามอ่ะสามยกกำลัง log สิบห้าฐานสามก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับสิบห้าเห็นไหมหรือสี่อ่ะหรือสี่ยกกำลัง log สี่ สี่ยกกำลัง log สิบสองฐานสี่ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่สิบสองนั่นเองเห็นไหมก็คือฐานของเลขชี้กำลังกับฐานของ log เหมือนกันก็ตัดได้ก็จะเหลือสิบสองอันนี้ก็เหมือนกันตัดทิ้งได้ก็จะเหลือแค่สิบห้าอันนี้คือข้อที่หกข้อแรก ถัดมาครับข้อที่เจ็ดครับข้อที่เจ็ดเป็น log m ฐาน n เราสามารถแยกมันออกจากมันรวมอยู่รวมกันถูกไหม log m ฐาน n เราก็สามารถแยกได้แต่ว่าต้องเปลี่ยนฐานนะเป็นฐานอะไรก็ได้ฐานสิบฐานห้าฐานอะไรก็ได้อันนี้เราจะต้องเป็นคนกำหนดเองเห็นไหมครับก็จะกลายเป็น log m ส่วน log n เห็นไหมผลหาร log นี่ log ผลหารนี่ผลหารเห็นไหมฉะนั้นตัวอย่างเช่นครับจาก log ห้าฐานสี่ก็จะมีค่าเท่ากับอะไร log อะไร log ห้าหารด้วย log สี่โอเคไหมซึ่งฐานของมันมาสเตอร์เปลี่ยนเป็นอะไรฐานของ log ใหม่ที่ได้เปลี่ยนเป็นไม่มีไม่มีก็คือเลขเลขสิบถูกไหมไม่มีก็คือฐานเป็นสิบเห็นไหมก็เป็น log ห้าฐานสิบส่วนด้วย log สี่ฐานสิบแค่นั้นเองโอเคไหมอันนี้คือข้อที่เจ็ดสมบัติข้อที่เจ็ดถัดมาสมบัติข้อที่แปดครับ m ยกกำลัง log n ฐาน a จะมีค่าเท่ากับ n ยกกำลัง log m ฐาน a เห็นไหมเลขฐานเลขฐานของเลขยกกำลังกับเลขของ n log เนี่ยมันสามารถที่จะสลับที่กันได้เห็นไหมครับมันสามารถที่จะสลับที่กันได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสลับที่ไปเพื่ออะไรเห็นไหมถัดมาข้อที่ข้อที่เก้าครับ log m ฐาน a ก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษหนึ่งส่วน log a ฐาน m ได้เห็นไหมตัวนี้ก็สามารถที่จะสลับที่กันได้แต่ก็ต้องอยู่ในลักษณะของเศษส่วนด้วยเหมือนกันเห็นไหมครับซึ่งเงื่อนไขของมันก็คือ m จะต้องไม่เป็นหนึ่งเพราะ log หนึ่งมีค่าเป็นเท่าไหร่เป็นศูนย์เห็นไหมครับและเช่นเดียวกันครับนี่อันนี้ข้อสิบกับสิบเอ็ดอันนี้ก็คล้ายกันเห็นไหม คล้ายกันเหมือนกัน ถัดมาข้อที่ สิบสอง ก็คืออะไรครับ log a ยกกำลัง m ฐาน a ยกกำลัง n เห็นไหมก็จะเป็นการเอาไปใช้เป็นการเอาสมบัติข้อที่อะไรข้อที่ สิบเอ็ด กับข้อที่ สาม ไปใช้เห็นไหมครับ จาก m ยกกำลังถูกไหมตบลงไปข้างบน n ตบลงไปข้างล่างก็จะกลายเป็น m คูณกับ หนึ่ง ส่วน n ก็คืออะไร m ส่วน n ถูกไหมครับ และ log อะไร log a ฐาน a ถูกไหมนี่ เอา m ไปตบไปข้างบน เอา n ตบลงไปข้างล่างก็เป็น m ส่วน n ถูกไหมครับ หลังจากนั้นก็จะเหลืออะไร a ฐาน a ซึ่ง log a ฐาน a ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่ เป็น หนึ่ง ถูกไหมครับ ก็จะเหลือ m คูณ n แค่นั้นเอง อันนี้คือสมบัติของ log ที่คุณจะต้องพยายามทำความเข้าใจกับมันให้ได้นะฮะ เราจะต้องค่อยๆทำพยายามทำความเข้าใจกับ log สมบัติของ log ทั้ง สิบสอง ข้อนี้ให้ได้โอเคไหมครับ พยายามทำความเข้าใจกับมัน ทีนี้ถัดมาเป็นเรื่องของกราฟ เรื่องของกราฟเนี่ยจะขอข้ามไปก่อน ก็คือกราฟก็จะเป็นกราฟผกผันของ exponential นั่นแหละ อันนี้เราจะขอข้ามไป มาดูที่แบบฝึกหัดที่ เจ็ด เลยแล้วกัน แบบฝึกหัดที่ เจ็ด ครับ แบบฝึกหัดที่ เจ็ด มีหลายข้ออยู่ จริงๆมีข้อมี ห้า ข้อย่อย ข้อที่ ห้า ย่อยก็จะมี สามสิบ ข้อ สามสิบเอ็ด ข้อ แต่ว่าเราจะให้ทำแค่ถึงแค่ข้อที่ ยี่สิบสาม โดยข้อที่ทำแค่ข้อที่เหลืออยู่ก็พอ ดูข้อที่ หนึ่ง ครับ ข้อที่ หนึ่ง เขาบอกว่าจงเขียนสมการแต่ละข้อให้อยู่ในรูปของลอการิทึมก็คือเปลี่ยนจาก exponential เป็นลอการิทึมแค่นั้นเอง จะเป็นเลขเลขยกกำลังเป็นลอการิทึมตัวอย่างเช่นข้อที่ หนึ่ง ครับ จากข้อที่ หนึ่ง จากไม่เอาเอาข้อที่ สองดีกว่า ตัวอย่างข้อที่ สอง ครับ ห้า ยกกำลัง สี่ เท่ากับ หกร้อยยี่สิบห้า เขียนให้อยู่ในรูปลอการิทึมก็จะกลายเป็นอะไรครับ เอาฐานของเลขชี้กำลังไปตกไปเป็นฐานของล็อกที่อีกฝั่งหนึ่ง ถูกไหมครับ ก็จะกลายเป็นล็อกอะไร เปลี่ยนเป็นไม่ใช่สี่เปลี่ยนเป็นอะไร อันนี้ ดูนะครับ ห้า ตบลงไปเป็นฐานของล็อก สี่ ฉะนั้น สี่ ก็จะตกลงมาอยู่ข้างล่าง ฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะต้องเติมอะไรครับ เติมล็อกลงไปก็จะกลายเป็นจาก ห้า ยกกำลัง สี่ เท่ากับ หกร้อยยี่สิบห้า เขียนให้อยู่ในรูปของลอการิทึมก็จะกลายเป็น สี่ เท่ากับล็อก หกร้อยยี่สิบห้า ฐาน ห้า เห็นไหมครับ แค่นั้นเอง เห็นไหมครับ ประมาณนี้ เห็นไหม แค่เปลี่ยนจากเลขยกกำลังเป็นลอการิทึมนะสำหรับข้อที่ หนึ่ง ใหญ่ ข้อที่ สอง ใหญ่ก็คล้ายๆกันครับ แค่เปลี่ยนจากเลขอ่าเปลี่ยนจากล็อกเป็นเลขยกกำลัง ฉะนั้นตัวอย่างข้อที่ สอง ก็คือล็อก สามสิบสอง ฐานสอง เท่ากับห้าครับ ก็คืออะไร ในข้อที่สอง ก็คือเอาสองที่เป็นฐานของล็อกย้ายไปเป็นฐานของเลขยกกำลังก็จะกลายเป็นสามสิบสองเท่ากับสองยกกำลังห้าแค่นั้นเองโอเคไหมฮะแค่นี้อันนี้คือข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองก็ไม่ได้ยากเลยแค่ย้ายข้างฐานไปไปมาๆแค่นั้นเองครับถัดมาข้อที่สามข้อนี้จะจะดูยุ่งยากหน่อย คือเขาให้เราเขียน เขาให้เราเขียนอ่ะเดี๋ยวดูข้อที่สองอ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งอ่ะข้อที่หนึ่งข้อที่ต่อไปข้อที่สี่ข้อที่สี่ครับอ่ะเดี๋ยวดูข้อที่หนึ่งนะข้อที่สี่ข้อที่สี่ฐานเป็นอะไรเป็นหนึ่งส่วนสามยกกำลังสามเท่ากับหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดถูกไหมครับฐานของเลขยกกำลังคือหนึ่งส่วนสามก็เอาฐานของเลขชี้กำลังไปเป็นฐานของล็อกถูกไหมครับก็จะกลายเป็นฉะนั้นฝั่งซ้ายจากสามเป็นเลขชี้กำลังก็จะเป็นตัวเลขปกติจะเป็นสามเท่ากับล็อกอะไรครับฝั่งขวาเป็นหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดฐานของเราก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสามแทนเห็นไหมแค่นี้เองถัดมาข้อที่ห้าไอ้ข้อที่หกข้อที่หกก็จะเป็นหนึ่งเท่ากับเก้ายกกำลังศูนย์จากเก้าเป็นฐานของเลขชี้กำลังก็ตบลงไปเป็นฐานของล็อกถูกไหมครับก็จะกลายเป็นล็อกหนึ่งฐานเก้าเท่ากับอะไรเท่ากับศูนย์เห็นไหมแค่นี้เองเห็นไหมมันก็แค่นี้เองง่ายๆส่วนข้อที่แปดอันนี้เป็นเลขเป็น square root ก็เป็น square root เป็นเลขยกกำลังก็ทำเหมือนเดิมครับถัดมามาพอมาดูข้อที่สองข้อที่สี่ข้อที่สองใหญ่กันบ้างเปลี่ยนจากล็อกเป็นเลขยกกำลังฐานของล็อกก็ตบลงไปอีกฝั่งหนึ่งไปเป็นฐานของเลขยกกำลังถูกไหมครับฉะนั้นฝั่งนี้จากล็อกหนึ่งส่วนสามฐานหนึ่งส่วนเก้าก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสามปกติอีกฝั่งหนึ่งเอาหนึ่งส่วนเก้าไปเป็นฐานของเลขยกกำลังก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนเก้าทั้งหมดยกกำลังเท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนสองทันไหมครับทันไหมแค่นี้เองจากนั้นมาจากนั้นข้อที่หกครับข้อที่หกจะเป็นล็อกสิบแปดฐานแปดเท่ากับเศษสี่ส่วนสามเอาฐานของล็อกย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นฐานของเลขยกกำลังฉะนั้นฝั่งล็อกก็จะเหลือแค่สิบแปดก็จะเป็นสิบแปดเท่ากับเท่าไหร่ครับฐานเป็นแปดเอาไปเป็นฐานของเลขยกกำลังก็จะกลายเป็นแปดยกกำลังสี่ส่วนสามแค่นี้ทันไหมฮะแค่นี้อันนี้คือข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองใหญ่อธิบายเขียนเพิ่มเติมเดี๋ยวเผื่อเรายังไม่ค่อยเข้าใจถัดมามาดูข้อที่สามครับข้อที่สามเขาบอกว่าจงใช้สมบัติของลอการิทึมเขียนพจน์ที่กำหนดให้ในรูปของผลบวกผลต่างผลคูณหรือผลหารเห็นไหมฮะจากที่เขารวมๆกันอยู่ให้เขียนให้มันอยู่ในรูปของล็อกบวกลบคูณหารกันตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวทำข้อที่หนึ่งให้ดูข้อที่หนึ่งครับ ล็อก อันนี้วิธีทำนะ ล็อก สอง คูณ x คูณ y ยกกำลังสามส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ ห้า z ฐานคือ a ถูกไหมครับ อันดับแรกเลย มันมีตัวเศษกับตัวส่วน มันเป็นผลหารล็อก เป็นล็อกผลหาร ถูกไหมครับ เป็นล็อกผลหาร ฉะนั้นก็จะได้เป็น ล็อกผลหาร ได้เป็นผลต่างล็อก ก็คือเท่าไหร่ครับ ล็อก สอง x y ยกกำลังสาม ฐานคือ a เหมือนเดิม ลบกับ เห็นไหม จากล็อกผลหาร ก็ได้ผลต่างล็อก ก็จะกลายเป็นล็อก ห้า z ฐาน a เหมือนเดิม เห็นไหมครับ เห็นไหม แค่นี้เอง เห็นไหม ถัดมา ไอ้ก้อนนี้ นี่ก้อนนี้ มันเป็นล็อก มันเป็นตัวเลขสามตัวคูณกันอยู่ เป็นล็อกผลคูณ ถูกไหม เป็นล็อกของผลคูณ ฉะนั้นก็จะได้อะไรครับ ก็จะได้เป็น ผลบวกล็อก ถูกไหม ก็ล็อกสองบวกล็อกสามบวกล็อกอะไร ก็จะกลายเป็นล็อก สอง ฐาน a บวกกับล็อก x ฐาน a บวกกับล็อก y ยกกำลังสามฐาน a เห็นไหมฮะ เห็นไหม อันนี้เปลี่ยนสีให้ดู จะได้แยกชัดเจน เออเปลี่ยนสี เป็นสีเขียว เห็นไหมครับ ถัดมาอีก แล้วก็เขียนวงเล็บไว้ เขียนวงเล็บไว้เหมือนเดิม เห็นไหม เพราะว่านี่ยังมีฝั่งนี้ที่เป็นผลหารอีก แต่เป็นลบข้างหน้าถูกไหมครับ ฉะนั้นลบกับครับ ลบกับอีกตัวหนึ่งครับ ล็อกผลคูณเหมือนกัน ก็จะเป็นผลผลบวกล็อกเหมือนกัน ก็จะกลายเป็นล็อก ห้า ฐาน a บวกกับล็อก z ฐาน a หลังจากนั้นก็เอาลบกระจายเข้าไปข้างใน เอาลบกระจายเข้าไปข้างใน แล้วก็ เลขยกกำลังจากเลขยกกำลังของ y ยกกำลังสามเนี่ยก็เอาสามตบลงมาข้างหน้าถูกไหมครับ เขียนใหม่ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะ กลายเป็นล็อก สอง ฐาน a บวกล็อก x ฐาน a บวกสาม ล็อก y ฐาน a ลบ เห็นไหม ลบ ล็อก ห้า ฐาน a บวกล็อก z ฐาน a เห็นไหมครับ ก็คือเขียนจาก เนี่ยให้อยู่ในรูปของผลบวกผลต่างหรือผลคูณนี่ เห็นไหมใช้สมบัติของล็อกเขียนให้อยู่ในรูปผลผลบวกผลต่างหรือผลคูณนี่ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ฉะนั้นข้อที่สองกับข้อที่สามก็ทำคล้ายๆกัน เห็นไหมอันนี้มันเป็นคูณกันอยู่ทั้งหมดอยู่ใน square root ก็ ลองดูว่าจะทำเป็นแบบไหน เห็นไหมครับ ถัดมาข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่ก็คล้ายๆกับข้อเมื่อสักครู่ แต่คราวนี้เขาให้เขียนมันเป็นผลบวกผลต่างผลคูณล็อกถูกไหม เขาให้เขียนอยู่ในรูปของพจน์เดียวก็คือจากล็อกบวกล็อกบวกล็อกให้เขียนอยู่ในรูปของ ล็อกก้อนเดียวแบบนี้โอเคไหมฮะฉะนั้นอ่ะนี่ดูข้อที่สี่ ฉะนั้นข้อที่หนึ่งครับตัวอย่างข้อที่หนึ่งอ่ะข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเป็นอะไร A อันดับแรกเนี่ยมันมีสองกับสี่คูณอยู่ถูกไหมแล้วก็ตบตบมันไปที่เลขยกกำลังตบไปกลับไปที่เดิมก่อนถูกไหมตบกลับไปที่เดิมก่อนฉะนั้นก็จะกลายเป็นล็อก A ฐานสามครับ บวกกับ ล็อก B ยกกำลังสองถูกไหมฐานสาม แล้วก็บวกกับล็อก C ยกกำลังสี่ยกกำลัง d ก็คือยกกำลัง สี่ ดี อันนี้ทันไหมครับก็คือ c ยกกำลัง d ทั้งหมดยกกำลังสี่ยกกำลังซ้อนกันก็เลขชี้กำลังมาคูณกันก็จะกลายเป็น c ยกกำลัง สี่ ดี โอเคไหมครับ ฐานก็ยังคงเป็นฐานสามเหมือนเดิมโอเคไหมหลังจากนั้นมันเป็น บวกบวกบวกล็อกบวกกันสามตัวแสดงว่าก็เอาล็อกมาทำอะไรเอาตัวเลขมาคูณกันก็จะกลายเป็นเท่ากับเท่าไหร่ครับ ล็อก ฐานสามแต่ว่าเวลาเอาบวกมาเอามาอยู่ในรูปของอันเดียวกันเนี่ยยุบรวมเนี่ยฐานต้องเหมือนกันนะฐานเป็นสามฐานเป็นสามฐานเป็นสามเห็นไหมเหมือนกันฉะนั้นเรามารวมกันได้ก็จะกลายเป็น a b กำลังสองแล้วก็ c ยกกำลัง สี่ ดี แค่นี้เองครับเห็นไหมอันนี้คือข้อที่ สี่เห็นไหมครับอันนี้คือข้อที่สี่ เห็นไหมอันนี้คือตัวอย่างข้อที่สี่ก็ลองดูอันนี้ก็บวกกันก็แค่เอาสองอันนี้มา ทำอะไรกันคูณกันแค่นั้นเองเห็นไหมครับก็ลองดูยกกำลังกลับไปแล้วก็คูณกัน ลองทำดูครับสี่ข้ออันนี้คือสี่ข้อใหญ่ถัดมาข้อที่ห้า ข้อที่ห้าอันนี้ อ่า ดูเหมือนเยอะแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้ยากแค่ใช้สมบัติของล็อกแค่นั้นเอง เรามาลองดูกันข้อเริ่มจากข้อที่ เอ่อ เขียนตรงไหนดีเขียนตรงนี้เลยแล้วกัน ตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งล็อก หนึ่งพัน หนึ่งพัน คือสิบยกกำลังอะไรครับสิบยกกำลังสามถูกไหมฐานสิบถูกไหมครับอันนี้นะ ซึ่ง เห็นไหมเราเปลี่ยนตัวเลขพวกนี้ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังให้หมดที่ฐานกับตัวตัวเลขตัวเนี้ยข้างหลังตัวเนี้ยเหมือนกันเห็นไหมฐานกับฐานกับตัวเลขล็อกเนี่ยตัวนี้เหมือนกันเห็นไหมครับก็จะเปลี่ยนจาก หนึ่งพัน ก็เป็นสิบเห็นไหมก็คือสิบยกกำลังสามซึ่งสิบล็อกสิบยกกำลังสามฐานสิบก็คือเอาสามยกไปตบลงไปที่ข้างหน้าได้ก็จะกลายเป็นสาม ล็อก สิบฐานสิบซึ่งล็อกสิบฐานสิบมันมีค่าเป็นเท่าไหร่เป็นหนึ่งฉะนั้นข้อนี้ก็จะเหลือแค่เท่าไหร่ครับ เหลือแค่สามตัวเดียวเห็นไหม ทันไหมฮะ ทันนะหลังจากนั้นอ่ะลองมาดูอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งเอาเป็นข้อที่สองฝั่งนี้แล้วกันอ่ะข้อ ข้อที่สองแล้วกัน ข้อที่สองคือล็อก เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าฐานสามล็อกเจ็ดร้อย ยี่สิบเก้า ฐานสามครับ ก็เปลี่ยนจาก เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ให้อยู่ในรูปของฐานเป็นสามเหมือนกัน ให้จากให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังที่ฐานเป็นสามเหมือนกัน ซึ่ง เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คือเท่าไหร่ครับ อันนี้ข้อที่สอง เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คือ สาม ยกกำลังหก ถูกไหม ฐานสาม ซึ่ง หก ก็ตบลงไปข้างหน้า ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ หก ล็อก สาม ฐานสาม ล็อกเหมือนกัน ฐานเหมือนกันก็เหลือแค่หนึ่งก็ตอบหก ข้อเดียว แค่นี้ เห็นไหมฮะ ก็ประมาณนี้ ข้อที่ห้าเนี่ยจะเป็นการใช้สมบัติล็อกซะส่วนใหญ่ เห็นไหมครับ เป็นการใช้สมบัติล็อกซะส่วนใหญ่ แค่นี้เอง ส่วนอันไหนที่มันเป็นเลข เป็นเลขแปลกๆ ก็ทำ พยายามทำให้มันมันอยู่ในรูปของเลขยกกำลังที่ฐานมันเท่ากัน เห็นไหมครับ สาม กับ ยี่สิบเจ็ด มันมี มันมีโอกาสที่จะรูทสามกับ ยี่สิบเจ็ด ก็มีโอกาสได้ รูทสามก็คือ สาม ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง ยี่สิบเจ็ด ก็คือ สาม ยกกำลังสาม เห็นไหมครับ หนึ่งส่วนสอง กับ หกสิบสี่ เห็นไหม หนึ่งส่วนสอง ก็ทำให้มันอยู่ในรูปของฐานสองได้ ก็คือ สอง ยกกำลังลบหนึ่ง ถูกไหมฮะ หกสิบสี่ ก็ทำให้ฐานเป็นสองได้เหมือนกัน ถูกไหม แล้วก็ตัดล็อกทิ้ง แค่นั้นเอง ใช่ไหม เบื้องต้นในการหาค่าล็อกก็คือ ทำยังไงก็ได้ครับ ให้ฐาน ตัวอย่างดูข้อนี้นะ ทำยังไงก็ได้ให้ฐานกับเลขล็อกเนี่ย สองตัวนี้เหมือนกันแล้วตัด ตัดกันทิ้ง พยายามเปลี่ยน พยายามเปลี่ยนตัวเลขพวกนี้ครับ ที่เป็นตัวเลขเยอะๆเนี่ย ให้อยู่ในรูปของฐานเหมือนกัน แล้วก็ตัดกันทิ้งแค่นั้นเอง ใช้สมบัติล็อกทั่วๆไปเฉยๆ แค่นี้ ลองพยายามทำความเข้าใจดูก่อน ลองทำ ลองทำดู แต่ละข้อก็เหมือนเหมือนกัน ทุกข้อจะใช้สมบัติล็อกทั้งหมดเลย โอเคไหมฮะ อันนี้คือแบบฝึกหัดทั้งหมด ห้า ข้อใหญ่ แบบฝึกหัดครั้งนี้จะค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่ก็ลองค่อยๆทำความเข้าใจดูนะ มันต้องทำจริงๆ เพราะว่าถ้าคุณไม่ทำคุณก็จะ เอ่อ ทำความเข้าใจกับมันไม่ได้ เห็นไหมครับ คุณก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้าใจมันจริงๆ ฉะนั้นทำความเข้าใจกับมันครับ แล้วก็ลองทำดู พยายามทำด้วยตัวเองจริงๆนะ พยายามทำจริงๆ ไม่ใช่นั่งลอกเฉลยมาส่งนะ โอเค สำหรับครั้งนี้ก็แค่นี้ เจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ